สวัสด
ไม่ยอมให้ยุ่งกับีแม่
ตอนนี้อยู่บ้านเอ
เอาทำพูดิ
ญโอเค
เที่ยง
อยากรู้ใช่ไหมว่า
อยากเที่ยง
ตอนนี้เสียงดังเพราะอะไร นี่เรามาดูคนนี้กัน
น้ำน้ำน้ำ เอ๋มองกล้องแล้ว
นี่
เอ๋
รีวายรีวายดูดิใคร
ใครวะ
ใครเอ่ยลูก ใคร
ใจเลยนะ
ใคร มองดิ
แม่น้อง แต่
รู้จักเขาล่ะ
ไหน ไหน มองดิ
ห้ามใคร
ใครวะ
เจ๊รู้จักสาวที่บอกกู
ใคร ใครลูก
หล่อด้วย
ไหนนี่นี่น้องนี่
ที่จริงเขามีพี่ชื่อ
นี่
ใคร
พ่อ
ตาเอ๋
ใครอยู่ในนี้
ที่ตอน แล้ว
ใครอยู่ใน
รี
แล้วตอนรถ
นี้
วาย
ความโดนรถชน
ใครอยู่ในนี้
แกเลยบวชเลยกินไม่ได้
หน้าเหมือนหนูเล
ตื่นแล้วหน้าเหมือนหนูเลยอุ้ยทำหน้า
ย
เมื่อกี้ตอนออกมาก็เจอ
ขมวดคิ้วเว้ย
ไม่ขมวดคิ้ว
ใครวะ
เจ๊บอกให้ไปส่งไหมมาเดิน
ไม่ขมวดคิ้วไม่ขมวด
เออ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 ไม่ร้องโอ้
ใช่หน้าปากซอยเนี่ยแล้วบอกเดินไปเองนะพี่ไปสองวัน
คุยกับแม่อ่ะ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  ร้องไงร้อง
พี่ไปเขาคุณไม่คบกูเลย
ดูดู อ้าว อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบิวเล่นกันไร ยิ้มยิ้ม
โอ้
เล่นเล่นเล่น
ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะอย่ามาตีตัวเองนี่ เอ๊ะเออใครวะ ใครใคร
ใครอ่ะ
ใครใคร
รีวายครับ
เอ๊ะใครวะ
ใช่รีวายไหมครับ
เอ๊ะ เล่นอะไรอะลูก อะเล่นอะไร เอ๊ะเอ๊ะ
อื
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ม
โอ้ ดูทำหน้าทำหน้าอันไหนทำหน้าใส่กล้องอะ
แต่ปากจู
ทำหน้าใส่กล้องดิลูก มองมองจ้าเอ๋ไหนมาแล้ว เอ๊ะ อ่ะตอนแรกร้องจะเสียงดังเลยอียิ้มไหนไหนไหนสุดหล่อ หล่อแท้ล่ะ
โอ้
อี
ย
เล่นเล่นโอ้ร้องร้องโอ้ โอ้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  ร้องแหละร้องแล้วโอเคเป็นเลยแป๊บแป๊บร้องอุ้ยเสร็จหลานกินนมเก่งโอเคไปแล้วบ๊ายบายสภาพเน่ามาก
แล้วเป็นอย่างนี้
<laughs> ก็สวัสดีครับนี่วันนี้มาเห็นหลานนี่